ท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ ท่านผู้บริหารสมาคมและองค์กรที่เกี่ยวข้อง แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์และคณะผู้จัดงาน ดิฉันใคร่ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวการจัดงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับ หรือ Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในวันนี้ อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของไทยเป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นอุตสาหกรรมที่ประกอบที่มีผู้ประกอบการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำสร้างรายได้ให้แก่ผู้ที่อยู่ใน supply chain นับล้านคน และเป็นที่น่ายินดีว่าในปีที่ผ่านมามูลค่าการส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับ ไม่รวมทองคำที่ไม่ขึ้นรูปมีมูลค่าถึง เก้าพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัวร้อยละสิบเอ็ด ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่เราคาดไว้ รัฐบาลไทยตระหนักถึงความสำคัญและได้ผลักดันอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ เพื่อการส่งออกมาโดยตลอด โดยในปัจจุบันไทยได้รับการยอมรับในฐานะเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับที่สำคัญของโลก จากจุดเด่นในด้านคุณภาพของช่างฝีมือไทย บวกกับความสำคัญของไทยในระดับโลก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยส่งออกเครื่องประดับเงินเป็นอันดับสองของโลก และพลอยสีเป็นอันดับสามของโลก ทั้งนี้ในส่วนของพลอยสีไทยส่งออกได้ถึงเกือบ สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัวเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ หนึ่งร้อยสิบ เมื่อเทียบกับ สิบ ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้บริษัทผู้ที่ทำเหมืองรายใหญ่ของโลกอย่างเช่น Fura Gems และ Gemfields ยังได้เลือกมาจัดงานประมูลพลอยสีในไทย แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของไทยในฐานะเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับของโลกอีกด้วย ความสำเร็จดังกล่าวมีฟันเฟืองที่ช่วยให้อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยเติบโตอย่างสดใส ซึ่งก็คืองาน Bangkok Gems and Jewelry Fair จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ และได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากคณะหน่วยการจัดงาน ทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน สิบหก หน่วยงาน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตและผู้ส่งออกของไทยได้พบปะและเจรจาการค้ากับผู้กับผู้ซื้อนานาชาติ สร้างเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจ และเพื่อเพิ่มพูนมูลค่าการส่งออก กว่า สี่สิบ ปีที่งาน Bangkok Gems เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงหลังโควิดที่เป็นต้นมา Bangkok Gems เติบโตอย่างก้าวกระโดดในทุกมิติ ทั้งในด้านของผู้เข้าร่วมงาน ผู้เข้าชมงาน ตลอดจนมูลค่าการค้า และจากแบบประเมินผลงานครั้งที่ เจ็ดสิบ พบว่าทั้งผู้เข้าร่วมงาน และผู้เข้าชมงานพึงพอใจภาพรวมการจัดงาน Bangkok Gems ในระดับดี ดีเยี่ยม และพึงพอใจงาน Bangkok Gems เป็นอันดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับอื่น ๆ ที่สำคัญทั่วโลก สำหรับการจัดงานครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นี้ คณะผู้จัดงานได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงาน รวมถึงได้รับพระราชทานพระอนุญาตให้นำผลงานทรงออกแบบเครื่องประดับ และสร้างสรรค์โดยช่างฝีมือชั้นสูงของไทยมาจัดแสดงเทศกาลเป็นพิเศษ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพระปณิธานในการอนุรักษ์ และส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยสู่สากล การจัดงานในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงาน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บริษัท สองพันหกร้อย คูหา โดยมีผู้เข้าร่วมงานจากต่างประเทศคิดเป็นสัดส่วนกว่าร้อยละยี่สิบ อาทิฮ่องกง ศรีลังกา ญี่ปุ่น โปแลนด์ โคลัมเบีย เป็นต้น คาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานจากทั่วโลกกว่า สี่หมื่น ราย และคาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าการค้าได้กว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท ท้ายนี้ดิฉันขอเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน มาร่วมพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของ Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ฮอลล์ หนึ่งถึงแปด ครอบคลุมพื้นที่ ชั้น G และชั้น แอล จี ของศูนย์สิริกิติ์ และขอความร่วมมือสื่อมวลชนทุกท่าน เผยแผ่เผยแพร่ข่าวการจัดงานในครั้งนี้ต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่เป็น